เมื่อกี้มันเผลอหยุด
ถือว่ารู้จักกันดี
ก็ไม่รู้เพราะอะไรนะ แต่ที่รู้ก็คือ
อ่ะหลิมเอาไปเตรียมผมก่อน
เก็บของก่อน
อย่าซื้ออย่างอื่น
ร้อยหนึ่งจะพอ
อันนี้คือ
พอ
EP 2นะทุกคน เพราะว่ามันกดหยุดเอง
จะหาลิมให้เรียบร้อยนะ เฮ้ยปุกกี้ เมื่อกี้ลืมถาม เอาแผนใหญ่หรือแผนเล็ก เอาแผนใหญ่ 500ฮะจัดไปอ้วน
เก็บไว้ ตรงนั้น
เจอกันแน่ดักกี้
เก็บ
เออ รู้แล้วน่า
อันที่สอง อันนี้อันที่หนึ่งใช่ป่ะอันนี้อันที่หนึ่ง
โอ้ยไม่เลือกงานไม่ยากจน
อันที่สอง อันนี้
เฮ้ยรองเท้าใครอ่ะ
เก็บไว้แบบนี้
โอ้ยเจ้าหลิมยังมาทำอะไรอีกเหรอ
รองเท้าเตะมันขวางทางครับบอส
เตะมันให้กระจุยไปเลย
จะดีเหรอครับนาย
เดี๋ยวที่เหลือเราจะเก็บไว้กินนะทุกคน
ดี เฮ้ย เข้ามาห้องทำไมไม่ขออนุญาตอ่ะ
เขาบอกว่าอร่อยมาก คือมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกแต่มันอร่อยจริง
เงียบไปห้องนี้ผมยึดแล้ว
ดีมากเจ้าหลิมประกาศศักดาไป
ใครเคยกินก็บอกกันด้วยนะ
สัปดาห์
เฮ้ยนี่มันห้องพินิจนะ
อันนี้เดี๋ยวค่อยเอาไปทิ้งด้วยกัน
หุบปากแล้วเขาเตือน
อ้าวเจ้าหวันแล้วข้าวฉันน่ะ ผมไม่ว่างผมรับงานใหญ่อยู่เจ้าหลิมกลางบ้าน
อันนี้ เก็บไว้
ผมยืนกลางมาแล้วครับนาย
โอ้ยบอกว่ากลางบ้านในนี้
นี่ อันนี้เก็บไว้แล้วก็จะไปทิ้งก่อนนะแป๊บหนึ่งนะทุกคน
ไวๆเลย
มันกลางไงครับ
อะไรอย่างนี้อ่ะทุกคนคือเราชอบเก็บของเอาไว้เล่นอ่ะ
โอ้ยก็แค่หยุดมองไปก็จบแล้ว นั่น
อย่างนี้ ตอนแรกเราต้องเก็บคู่มือไปก่อน
บ้านต่อเสร็จแล้วหลังคาต่อเลยไหมครับนาย
อย่าเพิ่งเดี๋ยวเทไม่โฟม
นี่
เดี๋ยวผมเทนะ
ไม่ครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมขอโทรถามพุกกี้แป๊บ พุกกี้สั่งไม่โครหรือสั่งลูกบอลนะอ่ะสั่งลูกบอลแต่เจ้าวันหยิบไม่โครมา โอเคครับครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนเอาไปเปลี่ยนไปเจ้าวันมั่วจริงเลย
เอ้า
เฮ้ยลูกบอลเลย
ครับพี่หลิม
ทำไมลูกบอลมีแค่นี้
เก็บเก็บเก็บ
เอ้าวันที่ร้านมันมีแค่นี้เว้ย
ฮะทำไมมีแค่นี้ อุ้ย
ยอกผมมีอีก
จัดไปเลย
เฮ้ยแล้วมาเกะกะอะไรห้องฉันเนี่ย
เก็บไปเรื่อยๆ
เนี่ย
อ้าว
ลิมปิดหลังคา
เก็บมาแล้วนะทุกคน
โอ้ยสั่งดีจริงๆเลย
แล้วค่อยเอาสกอตเทปมาติดนะทุกคน
ผูกเชือกให้ลูกค้าด้วย
ครับแล้วคุณทำอะไร
นี่ เผื่อว่าถ้าเรากินเสร็จเราจะเก็บไว้
ผมยิงธนู
แต่ถ้าอันนี้เรายังไม่กินเสร็จเราก็จะเปิดไว้ก่อน
มาพวกเราสองคนตามพี่มา
โอเคทุกคนเอาไปเก็บก่อนแล้วนะ
ปลอดภัยครับนายเชิญครับ ตัวนี้เวอร์ตลอดเขาจ้าง20เล่น 500
ส่วน อันนี้คือของอเดล
เดี๋ยวครับนายเดี๋ยวครับโอ้ย
ของอเดลได้อันนี้
มันมียุงบินผ่านหน้าห้องหนึ่งตัวแฮร์รี่ตบ
ได้เป็นหวี หวีได้จริง
ยุงมันบิน โอ้ยฉันจะหักเงินเดือนหล่อน
ส่วนนี้ คือแหวนอันเดียวกับเราได้แบบเดียวกัน
ขอโทษครับนาย มันบินมาอยู่ตรงนี้แล้ว เจ้านี่ ตามเข้ามาครับ
ส่วนนี้คืออันที่เราชอบที่สุดคือปากกาดินสอ
เราจะมาปฏิบัติการสร้างความเดือดร้อนที่ห้องนางเป็ดรับทราบกี่ชั่วโมงว่าไปพลทหาร
แบบนี้นะทุกคน